มันเป็นความสัมพันธ์เหมือนแบบเราฝากชีวิตกับเขาอะได้เหมือนเขาเป็นผู้ปกครองอะไรเงี้ย
ค่ะ ถ้ามองย้อนกลับไปคิดว่าโอเองเป็นคนเจ้าชู้ไหมคะ
มันก็มีช่วงเวลาที่ซ่าอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันถือว่าเป็นคน
แล้วเคยคบซ้อนไหมในทางกลับกัน
ก็มี <laughs> อายเลยมันก็ มีจะพูดเรื่องเราอย่างนั้นก็มีก็คบซ้อนด้วยความซ่าอะไรเงี้ยคิดว่า
ค่ะ
ไม่ฉันยังไม่แต่งงานฉันก็มีสิทธิ์เลือก
โดนแฟนหึงบ้างไหมคะ
โดนแฟนจับได้ก็ไปเลิกกันทางนั้น <laughs> แล้วก็เลือกแฟน
อ๋อ แต่ส่วนตัวเองจะเป็นคนไม่ขี้หึง
ก็หึงนะพูดจริงๆก็หึงไม่โอ๋อ่ะจะเป็นคนที่แบบเหมือนมีกฎโอ๋จะไม่ชอบสมมติรู้จักพี่อ้อยอย่างเงี้ยโอ๋จะไม่มีทางเอาแฟนพี่อ้อย
อืม
แม้จะกระทั่งเลิกกันแล้วนะหนูก็จะมีกฎของหนูว่าหนูไม่ชอบคนที่เคยเป็นแฟนเก่าโอ๋เงี้ยโอ๋จะพูดว่าโอ๋เป็นไม้หนึ่ง
อืม <laughs>
โอ๋จะรู้สึกว่าความสัมพันธ์อย่างเงี้ยมันมองหน้ากันไม่ติดเพื่อนก็คือเพื่อนเลย
เคยเจอคนที่หึงเพราะหนูก็แบบนะ
แล้ว
ด้วยบุคลิกหน้าตาแบบเนี้ยแบบหึงหึง
ก็มีมันก็ต้องหึงแหละด้วยความสวยของเราอะไรอย่างเงี้ยบางที
เธอ <laughs>
ก็มีหึงแบบ ไม่อยากให้เราทำนี่ทำนั่นอะถ่ายไว้น่ารักใช่ไหมคะเราก็ต้องใส่ชุดข้างในเป็นบอดี้โกบอะแบบเอวลอยเหมือนสมัยอีกี้เนี่ยอย่างเงี้ยแต่งตัวเปรี้ยวๆข้างในแต่เราก็ต้องเปลี่ยนชุดแล้วก็ไปแอบอยู่เมื่อก่อนถ่ายแดนในละมิดถ่ายสวนน้ำพรก็จะมีแค่
อืม อ่าอ่าอ่าค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
อะไรบางๆเราก็จะไปอยู่ที่รูแล้วก็เปลี่ยนชุดก็จะมีผู้ชายมาสะกิดว่า
อืมอืมอืม
บอกแล้วไงว่าไม่ให้ถ่ายแบบนี้เอาจะไม่ให้ถ่ายยังไง
ซึ่งเขามาอยู่แล้วเขามาเฝ้าเราเนี่ย
ไม่พี่ เขามาเป็นผี
เขามาแอบดู
คนเรา คนที่หึงเขาจะมาเป็นผีอย่างนี้เขาแอบมาเช่นแบบว่า
เขามาแอบเหรอ
ค่ะ
นอนแล้วนะนี่นอนแล้วนะนอนแล้วนะแต่สักพักมาเคาะประตู
อืม
ซึ่งพ่อ แบบพ่อเปิดไปพ่อก็จะแบบตกใจนิดหนึ่ง
แล้วที่บอกว่าแบบแรงถึงขนาดที่เขามีใครปารองเท้าเข้าไปในตอนที่เราถ่ายแบบอยู่มันคืออะไร
ใช่ก็เนี่ยแหละค่ะเพราะว่าเขาจะมาเป็นผีเพราะฉะนั้นอ่ะเราช็อตนั้นอ่ะเราก็ไม่รู้หรอกเพราะว่าพี่ผู้ชายคนหนึ่งที่เราสนิทอย่างเงี้ยเขาเดินออกมาจากห้องน้ำเราก็เดินออกมาจากห้องน้ำแล้วโอก็จะแบบเงี้ยพี่อะไรติดหน้าโอ้รองเท้ามันลอยมาเลยอ่ะพี่ รองเท้ามันอ้าว แฟนเรานี่นะอ้าวเราก็ยังอย่างเงี้ยแบบแต่ตอนนั้นอ่ะเราเป็นเด็กอ่ะเราอายมากเลยเพราะว่าทีมงานประมาณอย่างเงี้ย
รองเท้ามันอ้าว
ค่ะค่ะ
แล้วเราก็หน้าชาว่าแบบ โอ้โหแฟนเรามันปารองเท้ามาเลยอะตัดเสื้อใส่เดี่ยวไม่เคยได้ใส่ตัดเสื้อใส่เดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยก็มี
แปลว่าใส่มาอย่างนี้เขาเอากรรไกรตัดทิ้งเลย
ไม่ค่ะตัดก่อนที่จะได้ใส่ค่ะ
อืม
เพื่อก็คือทำลาย
ทำลายมันไปเลยมึงอย่าให้ใส่
เคยแบบรถไฟชนกันไหมคะ
ค่ะ
ไม่มีแบบจะๆนะคะมีแต่ในโทรศัพท์แบบ ขออ่ะอีกฝ่ายหนึ่งขอว่าให้โอมาเป็นแฟนเขาอย่างเงี้ยมี
โอ้ค่ะ
สวยเนาะดูดิอายจังเลย
อ้าว